มือของผู้ให้นั้นยิ่งใหญ่เสมอ กว่า หนึ่งร้อยเจ็ด ปีที่สมาคมสโมสรไลออนส์สากล ได้ก่อตั้งขึ้นมา เพื่อให้สมาชิกสโมสรไลออนส์ผู้มีจิตอาสา ทั่วทุกๆมุมโลก ใน สองร้อย ประเทศ และอาณาเขตพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ กว่า สี่หมื่นเก้าพัน สโมสร เข้ามาช่วยเหลือสังคม ให้การบริการ บำเพ็ญประโยชน์เพื่อเพื่อนมนุษย์ ที่ยังได้รับความเดือดร้อนในด้านต่างๆ กว่าปีละ หนึ่งร้อย ล้านคนทั่วโลก สมาคมสโมสรไลออนส์สากล เป็นองค์กรบำเพ็ญประโยชน์ระดับโลก ที่ให้ความช่วยเหลือตามมนุษยธรรม เริ่มก่อตั้งขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยมีท่านไลออนเมลวินโจน นักธุรกิจด้านการประกันชีวิต ชาวอเมริกันในนครชิคาโก เป็นผู้ริเริ่มให้มีการก่อตั้งขึ้นครั้งแรกที่ประเทศสหรัฐอเมริกา สมาชิกสโมสรไลออนทั่วโลก คืออาสาสมัครหรือจิตอาสา ซึ่งเป็นผู้แทนด้านสหวิชาชีพ และเป็นผู้นำชุมชนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือสังคม โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ นอกจากความสุขและความภาคภูมิใจในฐานะผู้ให้ สัญลักษณ์สโมสรไลออนส์ประกอบด้วย ตัวอักษร ห้า ตัวคือ L มาจากคำว่า Liberty I มาจากคำว่า Intelligence O N S มาจากคำว่า Our Nation Safety แปลสรุปโดยย่อว่า เราจะใช้ความรู้ความสามารถโดยอิสระ เพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติมีความมั่นคง และปลอดภัย โดยใช้ตราสัญลักษณ์ Lions International นี้ เป็นเครื่องหมายในการสื่อสารถึงองค์กรในทุกสโมสรทั่วโลก สโมสรไลออนส์ในประเทศไทย ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง โดยท่านไลออนเอสปันโดน ผู้แทนสมาคมสโมสรไลออนส์สากลประจำภาคเอเชียตะวันตก ได้มาพบกับท่านไลออนนายแพทย์บันเลาหพันธ์ และได้เข้าพบท่านไลออนหม่อมเจ้าอาชวดิตดิศกุล และท่านไลออนด็อกเตอร์บุญรอดบินทสัน สามารถเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติเข้าร่วมก่อตั้งสโมสรไลออนแห่งแรกขึ้นในประเทศไทยได้สำเร็จ ในนามสโมสรไลออนแห่งกรุงเทพ โดยได้เลือกตั้งให้ท่านไลออนด็อกเตอร์บุญรอดบินทสัน เป็นนายกสโมสรไลออนคนแรกของไทย ในเวลาต่อมาเมื่อกิจการของสโมสรไลออนในประเทศไทยได้มีการขยายตัวมากขึ้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โดยเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงรับสโมสรไลออนแห่งกรุงเทพไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้น และเป็นสัพพสิริมงคลแก่สโมสรไลออน แก่สมาชิกไลออนทุกคน ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ผู้ว่าการภาคท่านแรกของประเทศไทย คือท่านไลออนหม่อมเจ้าอาชวดิฐ ดิศกุล โดยจัดให้มีการจัดงานฉลองครบรอบ สิบ ปี และ ยี่สิบ ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวง ได้เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ทรงเสด็จเป็นองค์ประธานในงานครบรอบ สามสิบ ปี ห้าสิบ ปี และ หกสิบ ปี ของสโมสรไลออนในประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปัจจุบันสโมสรไลออนสากล ภาครวม สามหนึ่งศูนย์ ประเทศไทย แบ่งการบริหารงานเพื่อให้การบริการสังคมเป็น หก ภาค โดยทุกภาคใช้รหัสเลขที่ไลออนสากลกำหนด ประกอบด้วยภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ หนึ่ง ภาค สามหนึ่งศูนย์ เอ สอง ภาค สามหนึ่งศูนย์ บี ภาค สามหนึ่งศูนย์ ซี ภาค สามหนึ่งศูนย์ ดี และภาค สามหนึ่งศูนย์ อี มีสโมสรไลออนระดับท้องถิ่นอยู่ประมาณ หกสิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศไทย และมีสมาชิกไลออนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย คน โดยในแต่ละปีบริหาร สมาชิกสโมสรไลออนที่สังกัดสโมสรในพื้นที่ต่างๆ ได้ทำโครงการช่วยเหลือชุมชน และช่วยงานด้านสาธารณประโยชน์ต่างๆ ในกิจกรรมด้านการศึกษา การสาธารณสุข การรักษาสิ่งแวดล้อม การมอบเครื่องอุปโภคบริโภค งานสังคมสงเคราะห์ การช่วยเหลือกรณีมีภัยพิบัติเกิดขึ้น และการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ เพื่อสนองตอบต่อความต้องการของชุมชน และผู้ที่ขาดโอกาสในสังคมอย่างต่อเนื่อง ในทุกพื้นที่มากกว่าปีละ หนึ่งพัน กิจกรรมในทุกภาคทั่วประเทศไทย นับว่าสโมสรไลออนส์เป็นองค์กรเอกชนองค์กรหนึ่ง ที่มีความมุ่งหวังในการช่วยบำบัดทุกข์ และบำรุงสุขให้กับประชาชนผู้ตกทุกข์ได้ยาก เป็นองค์กรที่สร้างความรักและศรัทธาให้กับสังคม เป็นองค์กรที่ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ และเป็นองค์กรที่รวมสุภาพสตรีและสุภาพบุรุษ ผู้นำที่มีจิตอาสาเข้ามาทำงานรับใช้สังคม สโมสรไลออนส์ เรายังคงมุ่งมั่นทำงานเพื่อสังคมต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เราขอขอบคุณและขอต้อนรับสมาชิกสโมสรไลออนทุกท่าน เข้าสู่โลกแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ และการช่วยเหลือที่ไร้พรมแดน ท่านสามารถติดตามข่าวสารข้อมูลระดับสากลได้ในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลออนคลับส์ ดอท โอ อาร์ จี